ที่ยังไง
ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับผมก็วันนี้ก็อยู่กับบังเสือเช่นเคยเลยนะครับทุกคน ก็วันนี้พี่จะมาทำยำมะนาวให้กินกันนะครับทุกคนเออหรือว่าจะมาทำโชว์ด้วยไงกินอ่ะ เจ็บมือว่ะ โอเคครับทุกคนขั้นแรกเราก็จะมาหั่นมะนาวกันเลยนะครับทุกคนตอนนี้พี่ก็เตรียมมะนาวมาได้เจ็ดลูกแล้วครับแล้วก็จะมีวัตถุดิบก็จะคือเป็นอ่า ปลาร้านะครับน้ำปลาน้ำตาลชูรสพริกผงนะครับทุกคน พี่พี่แบบไม่ได้เอาข้าวคั่วมาไง เออ ขั้นแรกนะครับทุกคนเราก็จะมาหั่นมะนาวกันเลยนะครับ มะนาวมะกรูด เดี๋ยวค่อยไปกรอง มะนาวมะกรูด น้องคุณไหมเอาไปกรอง มะนาวแพงด้วยเอามาเล่นด้วย นะครับ
ไม่ใช่
แล้วก็มี ลูกมันใหญ่ทุกคนยังยังไม่กินทั้งเม็ด น่าจะทำสัก สี่ลูกพอนะครับ เดี๋ยวมันกินไม่หมดไงเอามาเตรียมวางจะเยอะเลย แบบเดี๋ยวอร่อยเกินไง โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็หั่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนเดี๋ยวพี่ก็จะมาปรุงนะครับทุกคน เออเดี๋ยวพี่จะมาปรุงนะครับ นี่จะเป็นช้อนแล้วก็ช้อนส้อมนะครับทุกคนวางก่อน แล้วก็มะนาวใส่ ที่จริงว่าจะทำกินอย่างอื่นแหละไม่ได้ออกไปข้างนอกไงไม่ได้ออกไปซื้อของ ก็เลยกินนี่แหละ มะนาวเต็มตู้เลย นี่นะครับทุกคนพี่ก็โอ้โหนิ้วมันเป็นแผลอะมันก็เลยเจ็บ นี่ครับทุกคนนี่ก็ได้ข้าวคั่วมาแล้วครับเนี่ย โฟกัสป่ะครับเนี่ย โอเคนะครับทุกคนวันนี้พี่จะไปแล้วพี่ก็จะแบบ มาปรุงนะครับทุกคนเดี๋ยว อันนี้มันบังไหมทุกคนเดี๋ยวผมออกให้ นี่ครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะมาปรุงนะครับขั้นแรกนะครับขั้นแรกเราก็ต้องใส่ น้ำปลาก่อนนะครับทุกคนนี่ครับน้ำปลานะครับ แล้วก็ใส่น้ำปลานะครับ ใส่เยอะหรือเปล่าไม่รู้ครับ ผมทำเองกินเองไงใส่แม่งเถอะ ปลานะครับ ตวงไหม นิดนึง <laughs> อันนี้อ่ะเขาเรียกตวงแล้วใช่ครับ อุ้ย อันนี้จะเป็นผงนัวนะครับทุกคนก็ ใส่เยอะนะอร่อยเยอะนะ ใส่เยอะก็จะอร่อยเยอะนะทุกคน เออ ไม่มีหรอกผมร่วงอ่ะ น้ำตาลนะครับทุกคนน้ำตาลจะใส่เยอะไหมเนี่ย ผมไม่อยากใส่เยอะทุกคนเดี๋ยวแม่งหวาน นี่ครับทุกคน people people นะครับทุกคนเราจะใส่เยอะไหม ใส่ไปเลยครับทุกคน โอเคครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนาอันนี้เป็นที่หลังบ้านผมเองนะครับทุกคนก็จะมีแบบเสียงรถเสียงอะไรผ่านหน่อยนะ เออ โอเคทุกคน หรือว่าผมปรุงไม่จัดวะ นี่ไงผมละรถผ่านจริงรถผ่านเยอะด้วย โหทุกคนแม่ง หรือว่าผมเอาจานใหญ่ไปวะ เหมือนผมจะเอาจานใหญ่ไปนะ โหเสียงรถ
ตัดทิ้ง
แม่งนี่เนี่ยทุกคนเห็นปะ โฟกัสป่ะทุกคน โอเคไม่เป็นไร โอเคครับทุกคน อ่ะ ผมจะใช้ มือกินเลยใช้อะไรกินเดี๋ยวมันได้แม่งแสบมือทุกคนเนี่ยมีแผลไง เออ โอเคครับทุกคน เก็บมีดกันนะ ลืมไง ใส่ข้าวคั่วสักหน่อยแล้วกัน ปกติผมไม่ชอบกินไงข้าวคั่ว ใส่หน่อยแล้วกัน เพื่อความนัว เดี๋ยว มัดก่อน โอ้ยร้อนครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวถือทำปกคลิปก่อน โอเค
ไม่ จะพูด
อุ้ย
เสียบเสียบ
โหเต็มกางเกงครับ โอเคครับทุกคน ใช้มือเลยแล้วกันแต่ไม่ต้องใช้นิ้วชี้มันแสบ เนี่ย ยังไม่ได้ยังไม่ได้ชิมนะ อือ
แสบ
อือหือ คือแบบกินเปลือกไม่ได้อะเปลือกคือแบบขมเลยอะ
ทิ้งยังไง ทิ้งเส้นอะ
อากาศร้อนด้วยทุกคน จะกินหมดไหมเนี่ย
เด็ด เด็ดมาละ ไม่
เดี๋ยวเพิ่งผมเอาน้ำ
ไม่เอาเปลือกทิ้ง
อย่าพูดสิ แสบมือ ไปต่อ เขากินกันทั้งอันนี้ป่ะทุกคน อื้อหือ โคตรเปรี้ยว เสียงรถก็จะเยอะๆหน่อยนะทุกคน เผ็ด ไม่รู้จะทำเยอะไปไหนนะมันก็กินไม่หมดแหละ ทุกคนผมว่าผมกินไม่หมด อืมจิ้มมาทิ้งแม่งเลย โอเคครับทุกคน โอ้โหผมกินไม่หมดว่ะ อ๋อย เหงื่อเข้าตา นี่ครับทุกคน เหลือเหลือเหลือเยอะอะ โอเคครับทุกคนก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน ไปละ